ที่มาร้อนแรงที่สุดตอนนี้ที่ต้องกล่าวถึงก็คือ คุณจตุพรอุบลเลิศ หรือพี่อ้อย
อืม
ตามคำเรียกขานของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นคู่กรณีเพราะว่าเจ๊อ้อยเนี่ย แจ้งความดำเนินคดีฐานฉ้อโกงกับทนายตั้ม
ค่ะ
ส่วนทนายตั้มปฏิเสธไม่ได้ฉ้อโกง ให้โดยเสน่หาแล้วพร้อมพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ยังจะไม่ฟ้องอะไรด้วยตอนนี้
ค่ะ
นะ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า พี่อ้อยหรือเจ๊อ้อยเนี่ยเป็นเศรษฐินีมาจากไหนถึงเอาเงินไปให้ ทนายตั้มตั้ง71ล้านบาทหรือ2ล้านยูโรนะ ซึ่งคุณอ้อยเนี่ยยืนยันว่าเป็นการให้ เพราะทนายตั้มบอกว่าจะเอาไปทำแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่
อืม
ไม่ได้ให้โดยเสน่หานะแต่ก่อนหน้านั้นก็ดูแลทนายตั้มโดยตลอดไปเมืองนอกไปอะไรไปตลอด
ค่ะ
อันนั้นเป็นความจริง
ค่ะ
นะแต่ว่าไอ้71ล้านบาทเนี่ยไม่ได้ให้โดยเสน่หาให้ทำงาน นะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เจ๊อ้อยนี่เป็นใครมาจากไหนหลายคนสงสัยว่าทำไมรวยจังไปอยู่เมืองนอกนะ จากการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะ มติชนออนไลน์เนี่ยได้มีการรายงานครับ ว่าคุณอ้อยนะ ไปอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสกับสามีชาวฝรั่งเศส
ค่ะ
เคยถูกรางวัล ยูโรมิลเลียน บายมิลเลียน นะปี 2020 157 ล้านยูโร อันนี้เป็นข้อมูลของมติชนออนไลน์นะครับ หรือ 5,000 กว่าล้านบาท
อืม
เป็นการถูกรางวัลครั้งใหญ่ติดนะ top three ที่ได้เงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นะอันนี้คือที่มาของความร่ำรวยอันนี้ตามรายงานของมติชนนะย้ำนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้ ทราบว่า คุณอ้อยจตุพรเนี่ยรวยจริงๆ
อืม
จึงมีเงินนะเอามาดูแลทนายสิทธาก่อนหน้านั้นด้วยความเห็นว่าทนายสิทธาโอ้เป็นทนายทำเพื่อสังคมและมีชื่อเสียง
ค่ะ
นะ แล้วในขณะเดียวกันก็ให้ทำงาน นะจนมาสู่การให้ ไปทำแพลตฟอร์มจะขายลอตเตอรี่เพราะว่าทนายสิทธาอ้างว่า จะได้โควต้ามานะเข้าถึงผู้ใหญ่เดี๋ยวจะเอามาแทนน็อตสลากพัดเนี่ย
อืม
วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ นะ EP 4 แล้วนะ เปิดปมจุดแตกหักรถเบนซ์13 ล้าน นะ คือมีการนำเสนอข้อมูลว่า ความสัมพันธ์ระหว่างทนายตั้มกับพี่อ้อยเนี่ยแตกหักก็คือ นะ
ใช่
มีการซื้อรถ
เก็บความรู้สึกไว้แล้ว
นะ
ให้ส่งเขา
มีการซื้อรถ
กลับส่ง
แล้วก็ปรากฏว่าเงินเนี่ย
ขึ้นเครื่องกลับ
โอนไปแล้ว
ฝรั่ง
13 ล้าน
ตอนนั้นขึ้นเครื่องแฟรงก์เฟิร์ต
นะแต่ก็มีปัญหากันเรื่องรถพูดง่ายๆ
ทำ ใจดีไว้ใจเย็นเอาไว้ไม่
นะอันนี้ มันไม่เกี่ยวกับคดีไอ้
ก็เรื่องรถ
71 ล้านแล้ว
71 ล้านค่ะ
นะเราให้ข้อมูลนี้เอาเป็นข้อมูลแวดล้อม
ก็
อืม
เพราะว่านี่เป็นการเปิดมาเป็น EP 4
3 ล้าน
เบิก
นะ
ค่ะ
เบิกจากน้อย
แต่ EP 3เนี่ยคือประเด็นของเรื่องทีนี้
3 ล้าน
EP 3เนี่ย
คือเราจะซื้อรถ
คุณอ้อยเนี่ยยืนยันว่า
ใจเรื่องรถเนี่ย
ทนายตั้ม
หลังจาก
ชวนทำหวยออนไลน์
ให้เขา2 ล้าน
อ้างว่าเดี๋ยวเสียบแทนน็อต
ให้ก่อน
นะ
ตอนนั้น
โดยรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
คุย
ตอนนั้นยังรัก
นะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาครับ
เสนอโปรเจกต์เนี้ย
นะ นี่เป็นจุดที่
ลอตเตอรี่
ยืนยันว่าไม่ได้ให้โดยเสน่หา
เปอร์เซ็นต์ขนาด
แต่เป็นการให้
นี้นะ
โดยให้ไปทำงาน
ได้กำไร
นะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ
มีผู้ใหญ่
ว่า ปีพูด
ใจเรื่องรถเนี่ยมันหลังจากที่พี่เอาตังค์ให้
คือไปเที่ยวฟินแลนด์ คือว่าเก็บความรู้สึกไว้เรื่องรถ
ใจเรื่องรถเนี่ยมันหลังจากที่พี่เอาตังค์ให้เขา2 ล้านยูโร
ให้ก่อน
ถูกไหมฮะคุย
ให้
เฟิร์น
กับพี่จริงๆเสนอโปรเจกต์เนี้ย
ทำลอตเตอรี่พัด
เขาคุย เขาคุยว่าไงฮะ
ได้
ทำลอตเตอรี่พัดว่าเปอร์เซ็นต์ขนาดเปอร์เซ็นต์แบบนี้แบบนี้นะ
เงินต้นอยู่
เงินต้นอยู่
ได้แต่กำไร
เขา
ใจเรื่องรถเนี่ยมันหลังจากที่พี่เอาตังค์ให้เขา2 ล้านยูโร
ให้ก่อน
ถูกไหมฮะ
ให้ก่อน
ตอนนั้น
ตอนนั้นยังรักกัน
เขามาคุยที่
ตอนนั้นยังรักกันอยู่
<laughs> เขาไปคุยที่เมืองนอกอะ
เขาไปคุยที่เมืองนอก
ก็นั่นแหละ
เขาไปกราบหลังจาก เอาใบอันนั้นไปแล้วว่าได้เงินแล้วไปกราบ บอกขอบคุณถ้าเกิดไม่มีพี่ผมแย่มากผมต้องผิดคำพูดผู้หลักผู้ใหญ่อะไรของเขาก็ไม่รู้
ไม่ตอนที่เขาจะเอาเงินพี่เนี่ยเขาไม่ได้
จะทำโปรเจกต์ 2 ล้านยูโร
อ๋อทำโปรเจกต์ของ2 ล้านยูโรผ่านคุณน้อยค่ะ
ผ่านคุณน้อย
ผ่านคุณน้อย
มาโอนที่ไทย
คือว่าพี่อ้อยอ่ะโอนเงินเข้าบัญชีพี่ทางเมืองไทยที่เมืองไทยเงิน2 ล้านยูโรเนี่ยเข้าบัญชี ผ่านเมืองไทย แล้วก็เอา
ที่แบงก์กรุงศรีเลยใช่ไหมตรง
ใช่แล้วก็เอาผ่านบัญชีพี่อ้อยจาก
ปากช่องใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
คนนี้
กรุงศรี
เมื่อก่อนเป็นธนาคารพนักงานธนาคาร
ผ่านมาเข้าบัญชีเขาท
ที่
ี่กรุงศรีปากช่องค่ะ
ปากช่อง
เออจำได้
แต่มันต้องผ่านสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพเฟิร์น
คุยกับพี่จริงๆเสนอโปรเจกต์เนี้ย
ทำลอตเตอรี่พัด
เขาคุย เขาคุยว่าไงฮะ
ได้
ทำลอตเตอรี่พัดว่าเปอร์เซ็นต์ขนาดเปอร์เซ็นต์แบบนี้แบบนี้นะ
เงินต้นอยู่
เงินต้นอยู่
ได้แต่กำไร
เขาบอกว่
ตอน
มี
า
คุยกัน
ผู้ใหญ่
มีผู้ใหญ่เขาให้การเพราะเดี๋ยวน็อตน่ะ
จะโดน
เจอข้อหา
จะโดนแล้วก็คือจะให้ตรงนี้เข้าไปเสียบ
ต้องโดนแน่ต้องเด้ง ต้องข้อหาใช่แล้วเขาจะเข้าไปเสียบใช่
อืม
ให้สมศักดิ์เทพสุทินเขามีเอ่ย
อันนี้ เขา เอ่ยชื่อสมศักดิ์เทพสุทินด้วยนะ
ตอนนั้นเขาอยู่ยุติธรรมมั้ง
อืมกระทรวงยุติธรรมใช่ไหม
ใช
ใช่
่
อ๋อ
แล้วก็พยายามพาพี่อ้อยอะไปเจอนักการเมืองหลายๆคน
ที่เจอที่ฮ่องกงเหรอใคร
อันนั้น
อนุทิน
อนุทินนะบังเอิญไม่รู้บังเอิญหรือว่าเขาเป็นความ
เขานัด
เขานัดไว้หรือเปล่าที่ฮ่องกงที่โรงแรมเพนินซูล่าฮ่องกง
พักโรงแรมเดียวกัน
เพราะเขาเป็นคนซื้อตั๋วซื้ออะไรเองหมดเลยเนาะ
เขาแต่เบิกกับเรา
แต่เบิกกับน้อย ซื้อตั๋วแล้วไปตรงกันเปี้ยเลย แล้วก็ไปเจออนุทินแนะนำให้รู้จักอนุทิน คุณอนุท่านอนุทินก็พาไปทานข้าว
แล้วก็มีใครนะสมศักดิ์นะไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
ศักดิ์สยาม
ศักดิ์สยาม
ก็ หัวหน้าพรรคกับเลขา
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะอ้วน
เป็น
นี่เป็นคลิปบางส่วนนะที่เผยแพร่ผ่านแฟนเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ เป็นคลิปที่ยืนยันว่า ให้ทำงานไม่ใช่ให้โดยเสน่หา
ค่ะ
แล้วกล่าวอ้างว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะไปได้โควต้ามาแทนน็อตสลากพัดเดี๋ยวน็อตนี่จะโดนคดีนะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งครับที่มีการพูดคุยเล่าถึงโปรเจกต์นะโปรเจกต์นี้จะได้มายังไง นะแล้วลงทุนนะไปถึงไหนแล้วทีนี้ทวงถามด้วยนะ
ค่ะ
นะหลังจากที่เอาเงินให้ไปแล้ว นะเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นงานมาให้เลยแพลตฟอร์มที่บอกว่าไปออกแบบไปทำโปรแกรมนะแล้วบอกว่าจะไปแทนน็อตสลากพัดนะ เดี๋ยวลองไปฟังช่วงนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็รออย่างเดียวใช่ไหมที่
ก็รอเวลาอย่างเดียว
รอเวลา ถามเขาว่าอ้าว ถามตั้มไปถึงไหนละก็เนี่ยไงน็อตก็ยังทำฉลากพัดอยู่ยังลงข่าวยังพี่ดูข่าวสดน็อตก็ยังโฆษณาฉลากพัด มีรางวัลที่หนึ่งทุกงวดครับอะไรเงี้ย
สัญญาอะไร
เราก็ยังบอกไหนก็ไม่เห็นเขาโดนข้อหาคดีอะไรเลย
เขาเอาสัญญาว่าจ้างมาให้ตอนหลัง ว่าจ้างบริษัทอีกบริษัทหนึ่งในการเขียนแอปขึ้นมาเป็นแอปนาคี ซึ่งตอนนั้นที่เขาเอาไปให้เซ็นอ่ะจะมีทนายของทีมสำนักงานกฎหมายเขาไปด้วย2 คน ทนายน้ำอ่ะหนึ่งแล้วก็มีคนขับรถหนึ่งไปให้พี่อ้อยเซ็นที่บ้านที่ชีวา
แล้วหลังจากนั้น
นี่ ก็มีการว่าจ้าง นะแล้วก็มีบริษัทหนึ่งในการเขียนแอปขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็มีการเซ็นมีทนายความนะแล้วนอกจากนี้ฮะ บางช่วงบางตอนเลขาของคุณอ้อยเนี่ย ก็ได้มีการนำข้อความบางส่วนอ้างว่าเป็นการกล่าวอ้างของคุณสิทธาหรือทนายตั้ม เดี๋ยวลองไปดูข้อมูลส่วนนี้นะครับ
โปรเจกต์นี้เหมือนเป็นสัมปทานนะพี่ไม่ใช่ว่าเราเอาใครเข้าไปก็ได้เพราะผู้ใหญ่เขารักและเอ็นดูผมมากเขาก็เลยอยากให้ผมมีธุรกิจตัวนี้หน้าเขาเลยค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นเสน่หาได้ยังไงครับ
ที่
อันนี้คือที่แคปไว้ใช่ไหมครับ
ใช่แคปไว้ตั้งแต่มันจะเอาตังค์ที่อ้อยไป
เขาจะต้องดิ้นทางนี้แหละ
เขาเอาผู้ใหญ่มาแอบอ้างเอาผู้ใหญ่เข้ามาแอบอ้าง
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้เงิน2 ล้านยูโรเขาเสียผู้ใหญ่แน่ๆเลยเขาคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้วด้วยเนี้ยเขาฝากพี่น้อยคุยให้หน่อยนะครับผมนี่โปรเจกต์นี้เหมือนเป็น
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญของเรื่องเลย
ค่ะ
คือย้ำว่าหนึ่ง ทนายสิทธาหรือทนายตั้มยังยืนยันว่า2 ล้านยูโรหรือ70 ล้านกว่าๆที่ได้มา เป็นการให้โดยเสน่หา
ค่ะ
อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตไว้ว่าประเด็นสำคัญเลยก็คือแล้วมีหลักฐานไหม ว่ามีการจ้างให้ทนายตั้มทำงานอะไรหรือทนายตั้มไปเสนอโปรเจกต์อะไรเอาไว้
ค่ะ
ถ้าให้โดยเสน่หาคือให้โดยไม่ต้องทำอะไร ทีนี้ EP นี้เนี่ยคุณอ้อยแล้วก็คุณน้อยเนี่ย
ค่ะ
นะก็ยืนยันไงว่ามีการคุยกันเรื่องอะไร
ค่ะ
นะถึงขนาดว่ามีการอ้าง นะจะได้โควต้าทำอันนี้นะอ้างผู้ใหญ่ที่คุณน้อยบอกเมื่อกี้ เอาผู้ใหญ่มาแอบอ้าง นะว่าจะได้โควต้านี้นะแล้วมีการบอกว่าถ้าไม่ได้เงิน2 ล้านยูโรจะเสียแน่ๆเลยนะเพราะรับปากไว้แล้วเป็นที่มาของการโอนเงินให้2
ค่ะ
ล้านยูโร อันนี้ความต่างฝั่งนี้นะ
ค่ะ
ส่วนทนายตั้มจะมีหลักฐานอื่นมาหักล้างก็ว่ากันนะฮะแต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ข้อสังเกตผมนะหนึ่ง กรณีของน็อตสลากพัดเนี่ยถามว่าทำไมเขายังทำอยู่ได้ที่มีการพูดกันว่าเนี่ยได้ดูในข่าวสดเขายังโฆษณาอะไรอยู่เลยเนี่ย ในฐานะที่เราเองก็ตามตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
คือที่เขายังทำอยู่ได้เพราะ คดีที่อยู่ในศาลเนี่ย มันยังไม่จบ แล้วล่าสุดในศาลตัดสินให้ฝ่ายเขาชนะพูดภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
นะเขาก็เลยยังอยู่ได้ยังไม่ต้องยุติ นะเพราะเขาสู้ตามกฎหมาย นะแล้วก็มีวิธีการ ดำเนินการของเขาจ่ายภาษีอะไรต่อมีอะไร นะอันนี้เขายืนยันแล้ว เขาไม่ถูกสั่งให้หยุดนะเพราะว่าเขาชนะในศาลเบื้องต้น ส่วนคดีอื่นนะ ได้ยินมาว่าล่าสุดเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องบางคดี เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยทำได้
ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลับมาที่เรื่องนี้ ถ้าเกิดมีการไปอ้างแบบนั้นว่าจะไปสวมแทนนะ คือท่านน็อตสลากพัดทำไม่ได้แล้วคุณจะไปทำได้ได้ยังไง
โอ้ใช่
นึกออกไหม ถ้าเขาทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะไปทำแทนเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการแอบอ้าง ถ้าเจือสมกับข้อมูลของคุณอ้อยข้อมูลของคุณน้อยนะ ถ้ามีการไปอ้างอย่างนั้นจริงๆก็เท่ากับว่าแอบอ้าง ก็คิดง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดเขาทำไม่ได้แล้วคุณจะไปทำได้ได้ไง นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยน่าสนใจว่า จะมีการเอาหลักฐานอะไรไป ซัดกันในศาลนะหรือในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งตอนนี้คดีมาอยู่ที่สอบสวนกลางแล้วนะ ก็ต้องรอดูว่าจะหักล้างกันยังไงนะแล้วก็ในส่วนของทนายตั้มนะล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแสดงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ทีนี้มีการเอ่ยชื่อถึงนักการเมืองนะปรากฏว่าวันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะรัฐมนตรีสาธารณสุขนะวันนี้ชี้แจงนะเพราะว่ามีการแอบอ้างบอกว่าเนี่ย นะคุณสมศักดิ์เทพสุทินจะอนุมัติหวยออนไลน์ให้ในทำนองนั้น
ค่ะ
นะเจ้าตัวว่ายังไงฮะวันนี้
ไม่เคยมีเรื่องหวย อยู่ในสมองแล้วก็ไม่เคย ซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยซื้อเคยซื้อในอดีตแต่ถ้าย้อนหลังไป หลายปีก็ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แล้ว บ้านน่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกองสลากกันนะผมเนี่ยอยู่ใกล้กองสลากแล้วก็ไม่มี ธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ท่านคะโดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับทนายตั้มไหมคะ
รู้จัก
สนิทกันไหมคะหรือยังไงคะความสัมพันธ์
ก็รู้จักกันอะนะผมก็รู้จักผมเป็นนักการเมืองก็รู้จักผู้คน นะเขาก็มี อย่างที่กระทรวงมันมีเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆเขาก็มากันได้ทุกคนนะครับ
กังวลไหมคะท่านว่าจะอาจจะ
จะถูกเชื่อมโยงไป
เชื่อมโยงเพราะว่าขณะนี้เรื่องของทนายตั้มเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการทำหวยออนไลน์ทั้งเรื่องของการรีดเงินต่างๆนะคะท่าน
ไม่ได้กังวลเลย ไม่ได้กังวลอะไรจะไม่กังวลอะไร
ท่านคะโดยส่วนตัว
ก็รู้จักทนายตั้มเนี่ยรู้จักในฐานะนักการเมืองนะรู้จักผู้คนทั่วๆไปนะแล้วก็ไม่เคยทั้งสิ้นที่จะไปคุยเรื่องลอตเตอรี่นะอาจจะเคยซื้อในอดีตแต่ผ่านมาหลายปีแล้ว
อืม
นะเกี่ยวข้องอย่างเดียวคือบ้านอยู่ใกล้กองสลาก
อ๋อ
อันนี้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอกนะ
ค่ะ
นักข่าวก็ถามต่อกระทบชื่อเสียงไหมแบบนี้
อืม
มีการแอบอ้างอย่างนี้นะ ท่านรัฐมนตรีว่ายังไง
รีดเงิน
มันจะกระทบกับความน่าเชื่อถือนะเพราะว่าเขาเอาชื่อไปแอบอ้างแบบนี้ครับท่าน
จะถือ
ก็ชื่อผมดีมั้งเขาก็เลยอ้างกันทั่วไปหมดอะนะ มียาโดปบ้างอะไรบ้างสารพัดสารเพบ้าง <laughs> เพราะว่า เชื่อ คงเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือได้เขาถึงอ้างมา
อ๋อ
อย่าโดบก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ก่อนหน้านี้มีคนทำข่าวปลอมใช่ไหม
ที่ทำข่าวปลอมเนี่ยแต่ทีนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ ท่านรัฐมนตรีสมัยที่แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่กระทรวงสาธารณสุขไงอยู่กระทรวงอะไร
ยุติธรรม
แล้วยุติธรรมดูแลอะไรบ้าง นะดูแล DSI ดูแลอะไรต่อมีอะไรไงใช่ไหมแต่ว่าท่านบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยคุยนะท่านปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ